คุณผู้ชมคะหลังจากจบสนามข่าวบันเทิงของเรานะคะแล้วก็สนามข่าวเจ็ดสีของเราเนี่ยเราจะมีภาพยนตร์จีนชุด Ice Fantasy ให้คุณผู้ชมดู เชื่อว่าหลายคนชอบแล้วก็ติดตามนะ ที่เขาแบบมีการปล่อยพลังกันพี่เป็กกี้ ปล่อยพลังแล้วทราบไหมว่าแต่ละ take กว่าเขาจะผ่านไปได้เนี่ยอุปสรรคเยอะทีเดียวนะ
ค่ะ
บางคนโอ้โหเห็นแบบเบื้องหน้าแฟนตาซีมาก Ice Fantasy
อืม
วันนี้มีเบื้องหลังให้ดู
อยากดูค่ะ
เชื่อว่าไม่มีใครเคยได้ดูมาก่อนเบื้องหลัง
ขอชมขอชม
Ice Fantasy นะคะ อุปสรรคที่ว่าเนี่ยนอกจาก location ในการถ่ายทำคือต้องเลือก location ให้ดูแฟนตาซีสมชื่อ
ค่ะ
อัศจรรย์ศึกชิงบัลลังก์น้ำแข็ง Ice Fantasy แล้วเขามีฉากหลุดๆฮาๆนะ นักแสดงเขาหลุดเขาฮากันเยอะเลยค่ะด้วยความเป็นเรื่องราวต้องใช้ภาษาเชิงประวัติศาสตร์ด้วยนะ
ค่ะ
คือก็พูดยากไงก็ไม่ค่อยจะเข้าปากนักแสดง เลยต้องมีแบบหลาย
ค่ะ
take กันพอสมควรอุ้ยน่ารัก ส่วนที่เป็นเอกลักษณ์คือเสียงหัวเราะ ต้องหัวเราะแบบสะใจ
อืม
หัวเราะแบบบ้าคลั่ง
ไหนคุณปุ้มลองสิ คุณเล่นได้ค่ะ
<laughs> กว่าจะได้หลายเทคนี่โอ้โหเหนื่อยเหมือนกันนะ
ค่ะ
นี่
เออให้ยิ่งใหญ่อะเนาะหัวเราะให้ยิ่งใหญ่อะเนาะ
เอาละเบื้องหลังนางเอกคนสวยวิคตอเรียวง f(x) นะคะรับบทเป็นหลี่ลั่วก็นำทีมมาขอบคุณแฟนๆชาวไทยด้วยที่ติดตามแล้วก็พร้อมฝากภาพยนตร์ชุดนี้ไว้ด้วยนะคะ
各位收看泰国第七台的观众朋友们，大家好，我是宋茜 Victoria，在《幻城》里扮演黎洛，很高兴第七台将会播放《幻城》，希望泰国观众会喜欢，记住观看《幻城》哦，谢谢。
เอาติดตามชมกันต่อได้นะคะ หลังจบสนามข่าวบันเทิงสนามข่าวเจ็ดสีกันแล้วนะคะ Ice Fantasy นะคะ
โอ้ยแสดงกับ
โอ้เบื้องหลังเขาก็น่ารักเลยค่ะ
CG เนาะก็ต้องมีจินตนาการแล้วก็เสียงหัวเราะอีก
ยาก ไหนพี่เป๊กลอง
ดิฉันก็หัวเราะดิฉันเป็นกุลสตรีไม่มั่นใจว่าจะหัวเราะได้อย่างนั้นหรือเปล่าลองก็แล้วกันนะเพื่อคุณผู้ชม
ลองนิดนึงนิดนึงนิดนึงเอานิดนึง
<laughs>
ช่วยด้วย
พอแล้ว